เกมผีไทยยังไม่เคยมีในโลก การเล่าเรื่องของเกมเนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่ง เวลาคนที่เล่นแล้วตายกลับมาเริ่มใหม่ ต้องเล่นได้อีกแล้วมันยังสนุก ทุกคนรู้จักผีไทยหมดอะความน่ากลัวมันมันมาให้เห็นอยู่แล้ว
อืม อื
อ่าเราก็เลยเริ่มที่จะหาจุดเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นก่อน
ม ความเป็น horror game อะค่ะ บางทีต่างประเทศเขาก็จะติดกับความเป็นแบบซอมบี้หรือเป็นพวกแบบแนวเชิงไซไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ผมว่าผีของผีไทยอะสังเกตผีไทยจริงๆอะจะมีความรู้สึกคล้ายๆกับมนุษย์นะเนาะส่วนใหญ่เนาะก็น่าจะเป็นจุดเด่นของ Home Sweet Home เนี้ยค่ะ คือให้มองเกมมันเหมือนเป็น Product Entertainment รูปแบบหนึ่งแล้วกันค่ะ เกมอ่ะก็คงถ้าถามว่าการเติบโตเนี่ยมันคงมีการเติบโตอยู่แล้ว แต่เราแค่อาจต้องหาจุดแข็งที่สามารถสู้กับรายใหญ่ในต่างประเทศได้เนาะ
ถ้าเราคิดให้มันต่างแบบสร้างสรรค์นะผมว่ายังไงมันก็ไปทั่วโลก
ยินดีต้อนรับกลับมาสู่รายการ DITP Podcast นะคะ อี พี นี้ใครเป็นคอเกมห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าเราอยู่กับคุณธนัช จุวิวัฒน์กับคุณศิรการสุทธิเกียรติจากบริษัท Yggdrasil Group ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ถามคำถามแรกเลยค่ะ ย้อนกลับไปไกลนิดนึงค่ะ ตอนที่เริ่มสร้างเกม Home Sweet Home ค่ะ มีแรงบันดาลใจอะไรคะ ถึงแบบสร้างเกมนี้ขึ้นมา
ก่อนอื่นขอย้อนกลับไปนิดนึงก่อนว่าเราอะทำเรื่องภาพเคลื่อนไหวเนี่ยคือเรียกสุดแล้วคือเราทำจนแบบไม่ว่างานอะไรเข้ามาเราทำได้หมด ต่อมาพอการสร้างเกมเนี่ยก่อนจะสร้างเกมเนี่ยเราก็ต้องมองว่าอ๋อมันเป็นการเล่าเรื่องเนอะแต่การเล่าเรื่องของเกมเนี่ยมันเขาเรียกว่ามีความพิเศษอย่างหนึ่งคือต้องเล่าเรื่องแล้วเวลาคนที่เล่นแล้วตายกลับมาเริ่มใหม่ต้องเล่นได้อีกแล้วมันยังสนุกทีนี้พอเราคิดคิดคิดว่า อ่าในส่วนของเกมเนี่ยเอ๊ะเราจะเล่าอะไรดีเราเลยมองว่าเอ๊ะแล้วจุดแข็งในประเทศเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการเล่าเรื่องจริงๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างเราก็กลับมาหันมาดูเรื่องภาพยนตร์แล้วเอาภาพยนตร์อ้าวหนังผีนี่โอ้คนไทยเนี่ยทุกคนรู้จักผีไทยหมดอะความน่ากลัวมันมันมาให้เห็นอยู่แล้วพอเรานึกถึงผีไทยเราบอกอ้าวเกมผีไทยยังไม่เคยมีในโลก
อืม อื
อ่าเราก็เลยเริ่มที่จะหาจุดเนี้ยเป็นจุดจุดเริ่มต้นก่อนผีไทยไม่ไม่เคยมีในโลก
ม
คิดว่าตรงจุดไหนของ Home Sweet Home เป็นจุดที่ดึงดูดให้คนต่างชาติอะมาเล่น
ก็ผมว่าถ้ามุมมองคือถ้าเกิดความเป็น horror game อะค่ะบางทีต่างประเทศโดยโดยแบบภาพใหญ่เขาก็จะติดกับความเป็นแบบซอมบี้หรือเป็นพวกแบบแนวเชิงไซไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ผมว่าผีของผีไทยอ่ะมันใส่ความเป็นวัฒนธรรมถ้าสังเกตผีไทยจริงๆอ่ะจะมีความรู้สึกคล้ายๆกับมนุษย์นะเนาะส่วนใหญ่เนาะก็น่าจะเป็นจุดเด่นของของหนึ่งในเกมผีไทยเนาะหรือว่า Home Sweet Home เนี้ยค่ะแล้วก็บางทีบางทีมันมีความเชื่อมโยงของความรู้สึกบวกกับความภาพที่เราทำออกมาหรือ จุดเด่นของตัวละครนั้นๆให้มันเด่นขึ้นมามันก็เป็นจุดดึงดูดความสนใจของของผู้เล่นในต่างประเทศได้ค่ะ
ตอนนี้ Home Sweet Home ไม่ได้เป็นแค่เกมแล้วเพราะว่าพอฟังว่าอุ๊ยมีแรงบันดาลใจขั้นแรกมาจากภาพยนตร์ตอนนี้มันกลับมาสู่ฟอร์มภาพยนตร์แล้วอยากให้ทั้งคุณธนากับคุณศิรการเล่าถึงการนำ Home Sweet Home ขยายจักรวาลไปสู่การเป็นภาพยนตร์หน่อยอะค่ะ
เราจริงๆเราออกเกมมาประมาณสี่ภาคแล้วค่ะเราก็ค่อยค่อยๆเก็บ target เหมือนกับค่อยๆเก็บลูกค้าฐานลูกค้าหรือฐานผู้เล่นมาเรื่อยๆเนอะโดยที่ตอนที่เกมออกเกมไปอ่ะเราก็มีฐานผู้เล่นทั้งในไทยเองแล้วก็ต่างต่างประเทศแล้วก็พอเราก็มานั่งดูว่าเออเรามีเกมประมาณสี่ภาคแล้วเราลองทำ product ของเกมของ Home Sweet Home เนี่ยให้เป็น product อื่นซึ่งเราอยากจะได้ target audience ที่เป็นกว้างขึ้นอยู่แล้วอะค่ะซึ่งจริงๆเราก็ต้องยอมรับว่าภาพยนตร์เนี่ยจะเป็นยังเป็น product ที่ target เนี่ยคนชมภาพยนตร์เนี่ยจะจะยังเยอะกว่าคนเล่นเกมในปัจจุบันจึงเป็นไอเดียว่าโอเคเราจะเอา ไอ พี นี้มาพัฒนาต่อให้มันเป็นภาพยนตร์ค่ะ
จริงๆแล้วตัว Home Sweet Home เองเนี่ยเราเขาเรียกเราแตกลายในของเนื้อเรื่องเนี่ยในแต่ละภาคเนี่ยเป็นคนละเนื้อเรื่องกันแต่มีจุดเชื่อมกันถ้ามองมองเป็นจักรวาลก็ได้ครับเหมือน Marvel อะฮะก็คือจะเป็นเนื้อเรื่องของแต่ละตัวแต่ละตัวครับทีนี้พอเรามีสี่ภาคแล้วแต่จริงๆเนื้อเรื่องเราเยอะกว่านั้นนะครับเราเลยมองว่าเอ๊ะจุดเนี้ยเราลองไม่เล่าแบบเกมบ้างลองเล่าแบบภาพยนตร์ดูจะเป็นยังไงนะครับแล้วพอเราได้ไปออกงานที่คานตรงฝรั่งเศสนะครับกับ DITP ก็ได้เจอกับบริษัทต่างประเทศนี่แหละแล้วเขาก็อ่ะมาเขาเรียกมา brainstorm กันว่าจะพัฒนาบทพวกนี้ยังไงเพื่อให้ออกมาเป็นภาพยนตร์ที่คนทั่วโลกสามารถเข้าใจและดูแล้วรู้เรื่องแล้วก็สนุกไปกับเรื่องนี้ได้เราก็จะได้ขยายฐานแฟนขึ้นมาอีกครับผมครับ
แอบได้ยินมาจากคุณศิรการว่าเวอร์ชั่น Home Sweet Home ที่เป็นภาพยนตร์ที่ฉายในบ้านเรามีของขวัญให้คนดูด้วย เพราะมีการ localization ที่ไม่เหมือนที่อื่นที่เราจะได้ดูในโลก อยากให้แอบ spoil นิดนึงค่ะ เท่าที่ spoil ได้
ครับ
คือผมอยากไล่ฟังแล้วกันก่อนนะคะ localization ทั่วๆไปเนอะมันก็คือเอาแค่มาแปลมาแปล
อืม
subtitle หรือเป็นเสียงพากย์อะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ด้วยความที่ทางคุณธนัทเองอ่ะเขาก็อยากจะแบบทำอะไรเป็นเป็นของขวัญพิเศษเนอะลองเล่าให้ให้ทุกคนฟังว่าแบบเออพี่ได้ปรับอะไรในในหนังเรื่องนี้บ้างค่ะ
อ่า ครับ โอเคได้หนึ่งคือผมอยากให้มันเป็นเวอร์ชั่นพิเศษสำหรับประเทศไทยแล้วผมก็รู้ว่าพอทราบว่า mood อารมณ์ของคนไทยเนี่ยเขาจะต้องการความมืดๆความเขาเรียกว่าถ้าเป็น ซี จี ต้อง ซี จี เนียนมากๆถ้าเป็นภาพต้องอยู่ในโทนที่มันดูดูสยองและทึกขวัญอ่าเราก็เลยมีการปรับภาพให้มันได้ครบทุกมิติเลยว่าอ่าถ้าอยู่ตรงนี้มันต้องมันต้องมืดนะไม่ใช่สว่างผมก็จะจับเรื่องของเรื่องราวให้มันเรียบเรียงกันไปสำหรับเวอร์ชั่นประเทศไทยเนี่ยเรื่องของภาพเรื่องของการพากย์เสียงเรื่องของซับไตเติลอันเนี้ยผมว่าเราดูแลคุมมาได้อย่างดีเลยครับแล้วก็ถือว่าเป็นของขวัญเลยครับผมครับ
อืม อืม
ใครดูต้องดูสองรอบแล้วมั้งคะเนี่ย
ต้องดูสองรอบ ครับ
พอเราพูดถึงการพัฒนาเกมเราแล้วอยากฟังในภาพกว้างนิดนึงอะค่ะว่าตอนนี้อุตสาหกรรมเกมเป็นยังไงบ้างเราน่าจะพัฒนาต่อไปยังไงในอนาคตค่ะ
คือให้มองเกมมันเหมือนเป็น product entertainment รูปแบบหนึ่งแล้วกันค่ะ คือเกมอ่ะก็คงถ้าถามว่าการเติบโตเนี่ยมันคงมีการเติบโตอยู่แล้ว แต่เราแค่อาจต้องหาจุดแข็ง ถ้ายิ่งเป็นประเทศไทยอะค่ะ ก็ถ้าเกิดผู้พัฒนาส่วนใหญ่เนี่ยคงหาต้องหาจุดแข็งที่ที่สามารถสู้กับรายใหญ่ในต่างประเทศได้เนาะ
แล้ววันนี้ character ของคนเล่นมันเปลี่ยนเร็วมากเลยนะเขาชอบเล่นอะไรที่แปลกๆ ถ้าเราคิดคิดให้มันต่างแบบสร้างสรรค์นะผมว่ายังไงมันก็ไปทั่วโลก
คำถามสุดท้ายค่ะอยากให้ฝากอะไรนิดนึงถึงนักพัฒนาเกมหรือว่าผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่อยากจะพัฒนาเกมไทยไปสู่สายตาชาวโลกค่ะมีข้อแนะนำอะไรไหมคะ
ถ้าเป็นคนครีเอทีฟเนอะปกติความจริงเลยนะ <laughs> ความจริงคือเรามักจะชอบทำสิ่งที่ตัวเองชอบ สุดท้ายมันเป็นไง สุดท้ายมันคือ พอมาคำนวณถึงตัวเลขต่างๆแล้ว <laughs> ได้จริงเหรอ <laughs> มันจะมีมันจะมีอย่างเงี้ยทำทำให้คืออย่างนี้มันเลยแบ่งแบ่งกันเป็นว่าทำตามความชอบหรือจะทำเพื่อ commercial ถ้า commercial คุณต้องปรับปรับโหมดให้ทันนะ
มันเหมือนทำอาหารเนอะเราต้องคิดเมนูก่อนว่าเราจะเสิร์ฟเมนูอะไร
อืม
แล้วเราก็หาคนมาลองชิม
อืม
ลองชิมถ้าเกิดสมมุติว่าเราคิดว่าดีแล้ว แต่ว่าชิมแล้วสมมติแปดในสิบไม่ชอบอ่ะเราก็ต้องเริ่มกลับมา rethink เนอะว่าโอเคเราไอเดียเราเราก็ต้องยอมยอมรับว่าไอเดียเราอาจจะจะไม่เหมาะกับคนหมู่มาก แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเฮ้ยมันคนชอบสักประมาณเจ็ดในสิบเราก็รู้สึกโอเคอันเนี้ยเริ่มเริ่มเริ่มในเชิง commercial มันก็ไปได้แล้วก็พัฒนาต่ออะไรเงี้ยค่ะ มันก็คงต้องมีแบบกล้าทำกล้ายอมรับไปด้วยพร้อมๆกันค่ะ
อืม ก็ก็อาจจะเริ่มจาก concept ไอเดียให้แน่น เพราะว่า
อืม
concept ไอเดียคือสิ่งที่ถูกที่สุด เพราะเราใช้สมองของเรา แต่เราต้องใช้เวลาไปกับมันเยอะๆ โฟกัสให้ดี เนี่ยเนี่ยคือสิ่งที่จะทำให้เราพัฒนาต่อก่อนที่จะไปเริ่มลงมือทำเกม
เป็นประโยชน์มากสำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะและถ้าใครสนใจอยากได้สาระความรู้ดีๆเพิ่มเติมอย่างนี้ติดตามช่องทางของ
ค่ะ
DITP ไว้นะคะตามรายละเอียดข้างล่างนี้เลยค่ะขอบคุณนะค
ค่ะขอบคุณนะค
ขอบคุณครับ
ะ
ะ
Think Trade Think DITP Podcast เปิดความรู้ เปิดความคิดเพื่อก้าวสู่การค้าระดับโลก